มื่อนี้เฮาสิมาเฮ็ดพันเมียงกินเนาะก่อนสิไปพันเมียงเฮากันได้พักวันตะตลาดแล้วเฮาก็สิมาล้างทำความสะอาดตันเด้ออันนี้ก็จะมีพักอ่าพักดีเลิศเนาะักสลัดเมื่อวานนี้อันเมื่อวานนิดนองจกว่าอันกระเจ้าเฮ็ดอ่าแจวพันเมียงมาฝากเนาะกระเตอนไ้แจวพันเมียงมาฝากเขาจะเก็บกินแล้วเขาสิมาเตรียมเครื่องพันให้เบิกนะว่ามีอย่างแน่ว่าส่วนประกอบแบบ ทาดแบบอันละลายกินแต๊ะๆโดดๆแล้วกินหมดเนาะทำม่ได้กินอันโดดแล้วที่ไหน ลางแล้วแล้วเนาะแล้วเอากไปเตรียมพัดกันแล้วจิ๋วหอยที่ทใครใส่หนักหรือจานอยู่ไหนอ่ะ ใส่ยี่เลยเหรอแต่การดูนี่มะเขืออันนี้อค้งยืพูหนอนอตน้งดแล้วนาะางโักลางก่อนตะกิดมีบ่ลอะแล้วก็สไนลนเนาะคได้กินเยกลนนเนาะมัดคำไงก็ค้ตัวใหญ่นมัดคำน้อยก็ตัวน้อยเนาะ เตะมา เคดตอนแบบง่ายๆนิดน้อยนึงพอดีคำนี่เลยตัวง่ายกกางกบวชเจีมาแมะไปกางฮะไปกางตัวน้อยพวเสียจะบอนั่งงามนเอต้าปิดานสีขาดปินอันบ่เบิชกันตมากาง่เบิกัน ืผู้บ่าวเบียร์ลาวมาอรื่อมาสเีอวือต้นบะมีแต่น้ำกคือมีแต่น้ำเอาออกไปหน้าบ้านคุณน้องอิสระพุ้นแลวกะขปุ้นเด้อที่สำคัญขาดบ่ได้ก็จะมีขปุ้นเนาะ โอ้พอดีเลยกินข้าวยิ่มบ่าแล้วนิ่มข้าวฮันดลยขอครับใส่ข้าวฮัเข็ดมาขั้นตอนการกินเนาะนี่อ่าผ่านแบบนี้เลยใส่มะเขือมะเกลนเนาะใส่หัวซีใครคือแซ่บสุดเลยหอมมันจะหอมเนาะอ่าใส่ผักจกาใส่มะเข็ดคืออันนั้นยำารปลกปวกเป็นหน่วย ได้แคบหมูเด้อล้าจะมากินแคบหมูเนาะ้วก็ตามด้วยน้ำเจลแบบสีเลยเด้อแบบสีเ้ยทุกคน แกเบิ้งเจ๋เขากินเนาะพบอยู่บวกอะคำง่าย้อายกลองเอาอิดไออิดเอฟอายตอิ่มแล้วไอ,อาอ <c oughs> มาได้ทุกคน นี่อันนี้กับแม่เด้อเนาะแล้วกับพอเซบบะเซบเซบเพืปป่อน <Yeah. S 1> ว่าโบเซบค่ะเออเซบเนาะแม่เพื่อนมาเซบเนาะเพื่อนจะกลิ่นแต่โดดแล้ววัอนี้กะได้มีโอกาสเฮ็ดพากันเฮ็ดเนืยงกินเนาะ<อ>เครื่องกระครบเซบเ<อ>พื่อนว่านี่ อยูนั้นไปพัดเมี่ยงอยู่พูดอีกเนาะมานนี่ว่านี่ <c oughs> <c oughs> นี่ม่ว่านี่กินยังบนหนำใจเนาะมันนี้กินอีกแค่อนึงเพื่อน,นว่ะเออคำย,ยๆๆัง่ๆได้ใหญ่เท่าแล้ว <c oughs> ม่เป็นยังโอ้ยนาะปลาได้สิข้าวปากนาะทาเบิ้งนี่กันได้เนาะ <c oughs> เคยโดนด้วยกินน้ำวุ้สระแม่อันนี้ยอมกินโลดด้ยนั่นค่ะนี่ใส่แจ่วเข้าไปแล้วกันนี่ทุกคนอืมอืมเซ็ปคนวะอืมสละแซ็ปเฮง คลิปกินเมียงเนาะลากาสิขอจบเพียงเท่านี้เดอ้อเอาไวล้ลาสสกินอย่างลา,าสิมาไทายให้เบิ่งอีกเดอ้อในเด้อไปกันแล้วบ๊ายบาย